ตีเข้าวงมา จุกขึ้นมาโอ้โห แล้วลูกนี้ตีโดนแล้วติดเก็บ2แต้มในสนามไปด้วยฮะโอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะตอนนี้ครับผมคุณอยู่ในรายการเปตองชมรมสัมพันธ์นะครับผมนะที่จัดขึ้นที่อุดรธานีนะครับโดยเซมิเอ็กซ์เตเดียมนะครับเป็นประธานฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณครับผู้ที่สนับสนุน งบประมาณการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมนะแล้วก็การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับขอขอบคุณครับผมเสี่ยหมีเอ็กซ์เตเดียมครับขอขอบคุณครับผมประธานหนูแม่กองนะครับผมนะขอขอบคุณนะครับป๋าชูอับสำชันนะครับผมนะขอขอบคุณยูนิทาวนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคนหลายๆท่านเลยนะครับที่สนับสนุนการแข่งขันครั้งนี้ให้เกิดขึ้นนะครับเรามาดูในสนามกันเลยครับผมนะ คู่นี้ครับผมเป็นคู่ระหว่างบังแนนเจอกับตุ้ยสปป.ลาวนะครับผมนะ เอาครับบังแนนเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับมือขึ้นครับผมบาทเดียวครับคนนี้ครับที่เข้าไป ปาดพื้นที่ครับ นี่ครับบาทเดียวมือตีเป็น พี่บอยเชียงใหม่นะครับผมนะ แล้วทางด้านทีมของตุ้ยสปป.ลาวครับผมมือตีครับผมเป็น พี่สมัยนะครับพี่สมัยสปป.ลาวมือขึ้นเป็นพี่ตุ้ยสปป.ลาวนะครับ เอาครับเรามาดูครับผมในไม้แรกกันเลยฮะเอาครับพี่สมัยสปป.ลาวครับมือตีเข้าวงมา จุกขึ้นมาโอ้โห แล้วลูกนี้ตีโดนแล้วติดเก็บ2แต้มในสนามไปด้วยฮะ โอ้โหตึงโอ้โหลูกนี้ตีไปครับเก็บ2แต้มในสนามไปครับผมทางด้านทีมของสปป.ลาว ตึบลูกนี้บังแนนส่งบาทเดียวขึ้นมาแล้วขึ้นคุมโซนได้ดีแล้วเปลี่ยนเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับผม โอ้โหลูกนี้นี่ถือว่าขึ้นได้ดีมากเลยนะครับ <coughs> เอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ ทางด้าน ทีมของสปป.ลาวตีไปอีก1ใบครับผมแล้วเก็บ2แต้มในสนามไปได้อีกแล้วครับผม พี่สมัยสปป.ลาวนะครับไปนี้ เอาครับพี่บอยครับขึ้นคุมโซนมาใบนี้ครับ เอ้ยกล้องล่วงแล้ว หาแล้ว อ้นไปปรับกล้องหน่อย
ขออนุญาตนะครับต่อไป ขออนุญาตจับฉลาก C2 นะครับ
นี่จกขึ้นมาโอ้โหตีโดนอีกแล้วครับผม
เราจะแยก
ได้2แต้มในสนามครับผมใบนี้
สอง
เอาครับเรามาดูครับผม พี่บอยเชียงใหม่ครับเข้าวงมา
เราจะจับทีมที่มีจำนวนเยอะก่อนนะครับเพื่อแยกสายให้นะ
จบขึ้นมาครับ โอ้โหใบนี้ก็ขึ้นคุมโซนได้ดีฮะ แล้วเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับผมทางด้านทีมของบังแนน เอาครับเรามาดูครับตุ้ยสปป.ลาวเข้าวงมา จบขึ้นมาแล้วตีโอ้โหใบนี้เลยไปฮะ เอาครับในสนามนี่ ยังเสียอยู่1แต้มครับผู้เล่นจากสปป.ลาวครับทีมของตุ้ยสปป.ลาว จกขึ้นมาโอ้โหแล้วใบนี้ตีติดไปเก็บ3แต้มในสนามไปได้ครับผม โอ้โหดูครับ ยกขึ้นมาครับตึ้งแล้วตีติดเลยฮะ โอ้โหเอาครับเรามาดูครับผมลูกนี้ครับทางด้านพี่บอย
เดี๋ยวเรามาจับฉลากกรรมการช่างก่อนนะครับ 3ทีมนะครับ
เชียงใหม่ครับผู้เล่นของบังแนนเข้าวงมา
47
ลูกนี้
กรรมการช่าง
จบขึ้นมาครับตึ๊บ โอ้โหเอาครับ เสียแต้มครับผม1แต้มในสนามให้กับสปป.ลาวไปครับทีมบังแนน